ดิฉันและสามียังไม่มีลูกค่ะ แล้วก็พยายามกันมาหลายวิธี เคยทำเด็กหลอดแก้วมาหนึ่งครั้งที่คลินิกแห่งหนึ่ง แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จค่ะ จนเราทั้งคู่ก็เริ่มถอดใจ ดิฉันได้เล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาให้กับเพื่อนคนหนึ่งฟัง ซึ่งเขาก็มีประสบการณ์ที่เหมือนกับเรา เลยแนะนำให้เรามาพบคุณหมอวีณา ซึ่งเป็นคุณหมอที่รักษาเพื่อนของดิฉันจนสำเร็จค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาพบคุณหมอวีณานะคะ คุณหมอและพยาบาลได้ให้การดูแลพวกเราเป็นอย่างดีมาก และที่สำคัญคุณหมอได้ให้คำแนะนำและวางแผนการรักษาที่เหมาะสมให้กับคู่ของเรา ซึ่งทำให้เราได้รู้ว่าที่ผ่านมาทำไมเราถึงทำเด็กหลอดแก้วไม่ประสบผลสำเร็จ และมีแนวทางการรักษาอย่างไร ทำให้พวกเรามั่นใจมากขึ้น และมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งค่ะ
ค่ะก็จากที่หมอดูประวัติทั้งสองท่านนะคะว่าเคย ทำเด็กหลอดแก้วมาแล้วย้ายตัวอ่อนมาแล้วหนึ่งครั้งแต่ไม่สำเร็จเนาะจากการที่ดูประวัติอะค่ะ ตัวอ่อนเนี่ยมีลักษณะที่ ได้รับการผสมปฏิสนธิน้อยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมาต้องต้องมาเช็คของทั้งฝ่ายคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะว่ามีอาการผิดปกติอะไรไหมเนาะก็เริ่มต้นเลยตรวจหาสาเหตุเพิ่มเติมเนี่ยหมอก็แนะนำว่าคุณผู้หญิงควรจะตรวจตัวแอนติบอดีนะคะดูว่าเรามีอะไรที่ต้านกับตัวอ่อนหรือเปล่านะคะรวมถึงการตรวจอีรานะคะก็คือตรวจช่วงเวลาที่เหมาะในการฝังตัวของตัวอ่อนจริงๆนะคะแล้วทั้งคู่ก็ควรที่จะตรวจโครโมโซมร่วมด้วยนะคะว่ามีความผิดปกติทางโครโมโซมไหมเนาะส่วนของคุณผู้ชายเนี่ยค่ะสเปิร์มค่อนข้าง ความเข้มข้นน้อย <laughs> เนาะการเคลื่อนไหวต่ำนะคะหมอก็แนะนำว่านอกจากที่จะตรวจ น้ำเชื้อซ้ำแล้วเนี่ยยังจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ การแตกหักของสเปิร์มด้วยค่ะที่หัวของสเปิร์มว่ามันมีการแตกหักเสียหายไหมถ้าเกิดว่ามีการเสียหายเราก็อาจจะต้องใช้เทคโนโลยีอื่นที่ช่วยเลือกตัวน้ำเชื้อที่คุณภาพแข็งแรงเพื่อมายิง อิกซี่เนาะนี่เขาเรียกว่าสเปิร์มแม็กนะคะโอเคเดี๋ยวเรากระตุ้นกันมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเริ่ม ฉีดยาให้ไข่ตกนะคะแล้วก็ เก็บไข่ เยื่อบุโพรงมดลูกของคุณผู้หญิงเนี่ยบางนิดนึงนะคะอาจจะจำเป็นที่จะต้องส่องกล้องโพรงมดลูกคู่กับการเก็บไข่ด้วยนะคะแล้วก็ของคุณผู้ชายเดี๋ยวจะเลือกตัวน้ำเชื้อนะคะที่แข็งแรงด้วยวิธีสเปิร์มแม็กแล้วก็อิมซี่ก็คือใช้กล้องจุลทรรศน์ กำลังขยาย หกพัน เท่านะคะเพื่อคัดเลือกตัวน้ำเชื้อที่ดีมาผสมกับ ไข่เลยนะคะวิธีการที่เราจะผสมก็คือจะใช้แบบวิธีที่มัน non invasive ก็คือมีการบาดเจ็บต่อไข่น้อยนะคะเรียกว่า Piso อิกซี่ นะคะหลังจากนั้นเนี่ยเราได้ตัวอ่อนมาแล้วเราก็จะเลี้ยงตัวอ่อนที่ระยะ blastocyst ถึง day ห้าเลยนะคะเราจะเลี้ยงตัวอ่อนในตู้ อัตโนมัตินะคะตู้อบอัตโนมัติในการเลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยก็จะช่วยให้เราไม่ต้องเปิดปิดตู้บ่อยๆไม่ต้องรบกวนตัวอ่อนเนาะตัวอ่อนก็จะมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะคะหลังจากที่เรา เลี้ยงตัวอ่อนจนถึง day ห้า day หก แล้วเนี่ยเราจะเก็บเซลล์ตัวอ่อนบางส่วนที่เขาจะเจริญไปเป็นรกภายหลังอะค่ะเอามาตรวจโครโมโซมของตัวอ่อนเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าโครโมโซมตัวอ่อนตัวไหนมีปกติหรือผิดปกติไหมนะคะมีโครโมโซมอันไหนที่ขาดหรือเกินตัวอ่อนที่ผิดปกติเนี่ยเราก็จะทิ้งไปนะคะไม่ได้ใช้ตัวอ่อนที่ผลออกมาโครโมโซมปกติเนี่ยเราก็จะนำมาย้ายกลับเข้าสู่โพรงมดลูกภายหลังนะคะซึ่งการย้ายตัวอ่อนที่เราเลือกตัวโครโมโซมที่ปกติแล้วก็จะช่วยเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ได้นะคะเราก็น่าจะมีโอกาสแท้งน้อยแล้วก็โอกาส ผลสำเร็จในการตั้งครรภ์ก็สูงด้วยค่ะ
เราประทับใจในทุกขั้นตอนการรักษากับคุณหมอวีณา ขอบคุณตัวเองและสามีที่ยังไม่สิ้นหวังนะคะ และตัดสินใจเริ่มต้นการรักษาใหม่อีกครั้ง และในวันนี้ความสำเร็จก็มาถึง พวกเรากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยที่มาเติมเต็มความสุขความสมบูรณ์ให้กับครอบครัวของเรา ขอขอบคุณ Excellence ไอ วี เอฟ Center ศูนย์การแพทย์เพื่อการมีบุตร โรงพยาบาล Thonburi Bamrungmuang